ส่งกันดีกว่าครับแหม่เลิกงามยามดีกับนิสสันเพาสาของเรานะฮะ เพาซ่าครับ ไม่มีใครรับก็รับเล่นคนเดียวก็ได้ฮะ คันนี้บอกเลยเพื่อนๆนะแบตเตอรี่ใหม่นะครับ แล้วก็พวกของเหลวนะครับ แล้วก็ติดตั้งกล้องให้ด้วย นี่ครับ จอ Android สิบ นิ้วนะ ให้ไปเลยนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ กล้องเนี่ยเป็นของ Lenovo ด้วยนะ เป็นกล้องหน้ากล้องหลังและบันทึกด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นทัชสกรีนนะครับ แล้วก็แบบขยายได้หดได้นะครับ ไม่ใช่ตัวจอธรรมดานะจ๊ะ แล้วก็ภาพเต็มจอเลย มือเดียวป้ายแดงเพื่อนเอ๋ย อย่างคุ้มค่ากันเลยทีเดียวเชียวอ้าวเป็นฝากระโปรง มา ส่งกันดีกว่า โอเคครับคุณแม่มองกล้องนิดนึงหนึ่งสองสามเจ็ด โอเค เรียบร้อยขอบคุณมากๆสัมภาษณ์สักนิดนึง ที่นี่บริการพอใช้ได้ไหม
ได้ครับได้ครับ
ถูกใจนะ
ถูกใจครับได้แล้วดีมาก
<laughs>
สมสมคำร่ำลือ
อ๋อโอเค ไม่ได้เตรียมกันนะ โอเค ขอบคุณมากเฮียสวัสดีครับ สวัสดีน้องผู้หญิงด้วยสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า วันนี้ก็วันหยุดนะครับ น้องๆก็มารับรถตามที่คุยไว้ คันนี้บอกเลยว่า แจกถล่มทลาย ถล่มทะเลถโล
จุกไป
โอนนะฮะ ภาษีพรบนะฮะ ประกันภัย แบตเตอรี่นะครับ น้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ กล้องหน้ารถ กล้องหลังรถ กล้องหน้ารถบันทึก ฟิล์ม ญี่ปุ่นอีกด้วยนะครับ แล้วก็อะไรโอ้โหเยอะเนี่ย
ชุดจุกไป
โอ้โห ไม่ต้องพูด น้ำมันด้วย อาขับเองเลย บ๊ายบาย ใช้รถอย่างมีความสุขนะ จูบุ โอ้โห นิสสันพาวซ่ามือเดียว ป้ายแดงเรา หนึ่งจุดแปด ซันรูฟนะจ๊ะ ที่รัก สวยงามอย่างที่สุดแล้วก็ไม่แพงด้วย คันนี้ก็สวยเพื่อนๆ นี่ปี สิบสาม มือเดียวป้ายแดง คันนี้ซื้อมาสดด้วยนะ ปี สิบสาม แสนกว่าบาทเหมือนกัน เพื่อนๆลองดูแล้วกันนะจ๊ะ ที่รัก ใครยังไม่ได้รถใช้เที่ยว ปีใหม่ก็บอกเลยว่ามาพีพีไม่มีผิดหวังนะจ๊ะ ใช้รถอย่างมีความสุขนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ มาพีพีรถคานะ ต้องได้รถสวยถูกใจนะครับ อีกสักนิดหนึ่งนะฮะ ด้านหลังเรานี่ก็เป็นโซนฝากขายนะครับ ล็อกหนึ่ง สองพันห้าร้อย บาท ไม่แพงเลยนะครับ คันนี้ก็บอกเลยว่าเป็น Honda Brio Amaze นะฮะ คันนี้เป็นตัวพิเศษนะ Midnight Blue นะครับ สีตัวนี้หายากมาก ในเล่มทะเบียนมือเดียวป้ายแดงลำดับที่หนึ่งนะครับ ไม่มีจัดไฟแนนซ์ซื้อมาเงินสดเพื่อนๆเอ๋ย แสนกว่าบาทเท่านั้นเอง แล้วก็มีหลักหมื่นประมาณสี่ห้าหมื่นบาท โอ้โหรถเยอะมากๆนะครับ มาพีพีออโต้คาร์
ต้องได้รถสวยถูกใจครับผม
เฮ้ย